เนื่องด้วยมันใกล้จะปีใหม่แล้ว คุณมีเซ็ตคาราโอเกะร้องเพลงหรือยัง
Bluetooth connected.
ต่อบลูทูธได้แบบนี้เลย
คือถ้าเป็นไมค์ตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะหอนไปตั้งแต่
เข้าไปอย่างนี้แล้วครับ
แค่หันไมค์ตรงกับลำโพงก็หอนแล้วนะครับ แต่ว่านี่คือจ่อเข้าไปขนาดนี้ยังไม่หอนเลยครับผมคุณภาพยังดีจริง ๆ เลยนะครับ
สวัสดีครับชาว Hero Game Shop ทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเซตคาราโอเกะจากทางร้านเรานะครับผมเราเซตมาให้เนื่องจากใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็เลยจะแนะนำเซตคาราโอเกะที่ราคาไม่ถึง สองพัน สามารถที่จะต่อบลูทูธกับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้ได้ด้วย เราทำให้ดูครับนี่ได้เซตนี้ไปเลย ถ้ายังไม่มีผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมเซตคาราโอเกะมีตัว sound card แบบนี้ด้วย แล้วก็มีไมค์ให้ สอง ตัว ช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้ก็ต้องหาไมค์กันแล้วใช่ไหมล่ะ แถวบ้านผมอะขาดไม่ได้เลยก็คือการสังสรรค์ละหนึ่ง แล้วก็การร้องเพลงร้องคาราโอเกะนี่แหละที่มัน มันขาดไม่ได้จริงๆ ไม่งั้นมันจะไม่รู้สึกว่านี่แหละปีใหม่แล้วอะไรอย่างนี้ มีแค่เซตเนี้ยต่อกับลำโพง ลำโพงตัวไหนก็ได้ที่เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามารถต่อได้หมดเลยต่อแบบนี้ มาต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะได้กันบ้างดีกว่าในเมื่อเราซื้อเซตนี้ไปแล้วนะครับผม นี่ ทั้งหมดนี่เลยพันกว่าบาทไม่ถึง สองพัน สองใบเทามีทอน
และอุปกรณ์ที่เราจะได้อย่างแรกก็คือแท่นชาร์จนะครับผมสามารถชาร์จได้ สอง ก้อนนะครับถ่านจะเป็นถ่านที่จากทางร้านแถมไปให้นะ และนี่ก็คือพระเอกของเรานะครับผม Soundcard วี ไนน์ เอส เจ รุ่นใหม่ล่าสุดครับผมเป็น Bluetooth Mixer มีแบตในตัว สามารถชาร์จได้ด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยมันสามารถเปิดได้เลยนะครับผมเป็นข้อดีของตัว Mix ตัวนี้เลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะเปิดบลูทูธเนี่ยมันมีบลูทูธในตัว แล้วก็สิ่งที่แถมมานะครับจะเป็นสายชาร์จนะครับผมเป็น ยู เอส บี to Type C แล้วก็จะเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สองฝั่งนะครับให้มาแบบนี้ มาดูอุปกรณ์ที่เราจะได้จากไมค์ชุดนี้กันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือซิลิโคนกันกลิ้งนะครับผมสองตัวให้มาแบบนี้ จากที่ลองใส่ดูแล้วก็พอเหมาะพอดีกับไมค์เลยครับ ถัดไปจะเป็นตัวถ่านกับสายชาร์จนะครับผมในถุงนี้จะมีตัวไอ้นี่นะครับหัวแปลง สามจุดห้า มิลนะครับผมเอาไว้แปลงกับสายแจ็ค ถัดไปจะเป็นฟองน้ำกันลมนะครับผมสามารถเอาไว้ใส่ได้เวลาร้องเพลงหลายๆคนอย่างเงี้ยกันน้ำลายด้วยกันลมด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณจากไมค์นะครับผมสามารถรับได้ตัวหนึ่งสองไมค์เลยครับ มาดูที่ตัวไมค์กันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับผมเปิดมาถอดมาก็จะให้มาสองไมค์ทางนี้นะครับผมในกล่องหนึ่งนะครับตัวไมค์เนี่ยสามารถที่จะชาร์จแบตได้นะครับผมที่ตูดมีสายชาร์จอย่างนี้ แล้วก็เปิดใส่ถ่านลงไปแบบนี้ สามารถที่จะปรับพวก sound อะไรต่างๆ ได้ปรับเสียงได้ปรับ Echo ได้นะครับผมวิธีการต่อก็ง่ายๆเลยครับผมเอาตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มาเสียบเข้าช่อง Wireless หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้นะครับ จากนั้นเอาสาย เอ ยู เอ็กซ์ ที่แถมมานะครับผมเสียบเข้าช่อง Headphone จากนั้นก็ต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยเอาไปเสียบกับลำโพงแค่นี้เอง แค่นี้เองคุณก็เปิดลำโพงแล้วก็เปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมบลูทูธผ่านมิกเซอร์ตัวนี้ตัว sound card ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนไมค์ก็เปิดใช้งานไมค์แล้วก็สามารถเล่นได้เลย แค่นี้เองเนี่ยง่ายมากเลย volume ก็สามารถปรับได้ที่ตัวนี้เลยนะครับผมจบที่ตัวเดียว จบที่ sound card ตัวนี้เลยนี่เปิดสวิตช์ไมค์แบบนี้ แล้วก็สามารถ test ไมค์แล้วก็เปิดไมค์ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยกับการใช้ไมค์เจ้าตัวนี้นะผมบางคนเปลี่ยน channel ไม่เป็น แล้วก็คิดว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้นะผมจริง ๆ มันต้องเปลี่ยน channel ก่อนถึงจะแบบว่าเชื่อมต่อได้สองไมค์ในตัวรับสัญญาณตัวเดียวกันนะครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆครับผมกดปุ่มเปิดค้างไว้จนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็น channel อื่นนะครับ มันจะมี channel เขียนอยู่ตรงนี้ครับผมเป็น A กับ B เห็นไหม อ่ะพอเปลี่ยนแล้วก็จะสามารถเล่นได้ร้องได้สองไมค์เลยนะครับผม แบบนี้ให้ตัวหนึ่งอยู่ฝั่ง A ตัวหนึ่งอยู่ฝั่ง B ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมสามารถที่จะใช้ได้เลยสองไมค์ทุกคนเห็นปุ่มบนมิกเซอร์ไหมครับหรือว่าตัว sound card เนี่ยมันมีหลายปุ่มมากๆเลย มันสามารถที่จะเล่นลูกเล่นอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ
ร้องข้ามกำแพงแล้วก็แบบปรับเสียงเป็นผู้หญิง
Male voice.
แล้วก็สามารถที่จะปรับเสียงเป็นผู้ชายแบบนี้ได้ด้วย เห็นไหมเดี๋ยวเราปิดคาราโอเกะ เป็นไงสวัสดีครับทุกคนผม หนุ่มกัจจร เสียงมันแบบน่ารักแบบเนี้ยเฮ้ยเอาไปเล่นที่บ้านเนี่ยคาราโอเกะถือว่าดีมากๆเลยนะแบบว่าแบบเอาไปเล่นร้องข้ามกำแพงอะไรเงี้ยคุยกันสองคนแบบ
Female voice.
ดูดิแล้วก็สามารถปรับเป็นเสียงผู้หญิงแบบนี้ได้ เสียงเราที่ใหญ่ ๆ แบบนี้ทำให้เป็นผู้หญิงแบบนี้ ต่อให้เป็นเพลงที่ไม่ได้เป็นคาราโอเกะนะ เนี่ยอันนี้มันเป็น เอ็ม วี นะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดให้มันเป็นเสียงแบบเป็นคาราโอเกะได้ มันก็จะออกไปประมาณหนึ่งอะแต่ว่าถ้าเราร้องไปก็คือเสียงที่มันออกไปหาย เรากลืนเลย
เอากลับมา
เธอที่จะไม่กลับมาแล้ว ดีขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไงสำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ